เพื่อนๆคะเพื่อนๆใครที่อายุถึงเลข 4 กันแล้วบ้างนะ อย่างตัวหมอเองเนี่ยก็อายุเลข 4 แล้วนะคะ เป็น Gen X นะคะ ก็คือเป็น Generation ที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังพูดเลยนะคะว่า Gen X เนี่ยช่วงวัยของเราเนี่ยจะเป็นวัยที่เป็น The แบกใช่ไหมมันจะมีทั้งแบกเรื่องการงาน เรื่องหน้าที่การงานแบกเรื่องเศรษฐกิจ เรามีลูกที่ต้องดูแล มีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่เฒ่าแล้วก็ต้องดูแลใช่ไหมคะ แล้วก็ การทำงานของคนวัยเลข4เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระดับที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบที่สูงมากใช่ไหมก็จะเกิดความเครียดนะ ความเครียดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะ มันก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วย เพราะว่าวัยเลข4เนี่ยเป็นวัยที่เราจะเริ่มแบบสุขภาพถดถอยนะ เราจะสังเกตตัวเองได้อย่างดีเลย อันดับแรกเลยก็คือการเผาผลาญนะคะ น้ำหนักของเราเนี่ยมันจะเริ่มแบบว่าควบคุมยากใช่ไหมคะ ขึ้นง่ายลงยากนะ เพราะว่าการเผาผลาญเราเนี่ยมันลดลงไม่เหมือนสมัยตอนที่เรายังสาวนะคะ แล้วก็ระบบฮอร์โมนต่างๆด้วยนะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนสมัยที่เรายังหนุ่มยังสาวนะ ไอ้ระบบพวกนี้ระบบการเผาผลาญระบบฮอร์โมนต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันก็เป็นบ่อให้เกิดโรคต่างๆ โรคภัยต่างๆ ตามมาเป็นโรคภัยแห่งวัย วัยของพวกเราเนี่ยจะเริ่มแบบว่าสังเกตละว่าร่างกายเราเมื่อเราไปตรวจสุขภาพเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับสมัยที่เรายังหนุ่มยังสาวเนาะ อันดับแรกเลย ก็เราต้องมาดูเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ก็คือการดูเรื่องหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเราก็ต้องวัดความดันนะคะ เพราะว่าคนในวัยอย่างเราเนี่ยก็จะเริ่มมีภาวะความดันสูงนะ เริ่มมีไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดหลอดเลือดตีบนะทำให้คนวัยเนี้ยเริ่มเสี่ยงเข้าสู่ การเป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจวัดความดันสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องตรวจไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย ลดอาหารหวานมันเค็มนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะโรคต่อไปที่คนวัยเลข 4 โดยเฉพาะ 45 อัพเนี่ย แล้วก็มีน้ำหนักตัวมากสักนิดนึงจะต้องเจอก็คือเรื่องโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นั่นเองนะคะ ก็คือเพราะว่าวัยนี้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันจะควบคุมได้แบบยากขึ้นนะคะ ผู้ที่มีน้ำหนักเกินนะ โดยเฉพาะมีพันธุกรรมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานอะไรแบบนี้ก็ควรจะตรวจน้ำตาล แล้วก็ควรที่จะใส่ใจในการคุมอาหารลดอาหารที่มีน้ำตาลแฝงคาร์โบไฮเดรตแอบแฝงต่างๆนะคะ พวกขนมเครื่องดื่มรสหวานขนมน้ำชงต่างๆนะ ต่อมาโรคที่พบในวัยของเรานะคะ ที่ พบได้อีกก็เช่นโรคมะเร็งต่างๆนะคะ ก็จะสามารถพบได้บ่อยขึ้นนะคะ เช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งตับพวกนี้นะคะ เราจึงต้องการการตรวจสุขภาพแล้วก็การตรวจคัดกรองมะเร็งสม่ำเสมอนะคะ ต่อมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โรคนี้เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากนะคะ คือโรคข้อเสื่อมแล้วก็กระดูกพรุนใช่ไหมคะ การปวดเข่าปวดหลังมันไม่ใช่ความเหนื่อยนะคะ บางทีเรารู้สึกว่าทำไมเมื่อก่อนเนี่ยเราขึ้นบันไดสบายๆเดินฉับๆๆๆลงบันไดลงฉับๆๆๆแต่พอเลข4นี่เริ่มแบบเดินไม่ค่อยไหวละต้องมีการแบบ ค่อยๆลงค่อยๆขึ้นใช่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าข้อเราเสื่อมนั่นเองนะมันเกิดจากความแบบมีกระดูกพรุนนะคะมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของข้อเสื่อมกระดูกพรุน เราต้องการการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะ เช่นการเดินเร็วๆ หรือว่าเดินในน้ำอะไรแบบเนี้ย การเดินในน้ำเพื่อ support พวกข้อเข่าต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ การว่ายน้ำแล้วก็เราต้องรับประทานแคลเซียม วิตามินอย่างเพียงพอด้วยนะคะ มันจะช่วยชะลอภาวะเหล่านี้ได้นะ แล้วก็โรคที่สุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้สำหรับคนวัยเลข 4ก็คือภาวะซึมเศร้าและภาวะเครียดใช่ไหมอันสิ่งที่พูดไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ก็คือว่าเมื่อความรับผิดชอบในชีวิตของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะ สุขภาพจิตนะ มันก็ เกิดความเครียดได้ เกิดขึ้นได้บ่อยๆใช่ไหม โดยเฉพาะคนวัยเลข 4 อย่างเราเนี่ย ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้า ความเครียดนะ เพราะฉะนั้นควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ฝึกสมาธิ พูดคุยกับคนที่ใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ต้องไม่ละเลยในการขอคำปรึกษาจากแพทย์หาก ท่านรู้สึกว่าท่านมีความเครียดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนวัยเลข 4เนี่ยไม่ใช่วัยที่จะต้องกลัวโรคนะคะ แต่เป็นวัยที่เราต้องใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อต่อยอดสุขภาพที่ดี ไปจนถึงเลข 5 เลข 6 เลข 7 และยาวนานกว่านั้นเนาะเราก็จะเป็นคน Gen X ที่ มีคุณภาพนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกหลาน อยู่ดูแลคนที่เรารักได้อย่างแบบ ไปอีกนานแสนนานด้วยความที่มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพกระปรี้กระเปร่านะคะ